สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรายการหมอชินพอดแคสต์และนายแพทย์ชินดลวานิชพงษ์พันธ์แพทย์เฉพาะทางด้านอายุรศาสตร์โรคเลือดและเซลล์บำบัดค่ะ ต้นปีนี้ทุกคนตรวจสุขภาพประจำปีกันหรือยังคะ ถ้ายัง EP นี้ต้องฟังเลยค่ะ ว่าทำไมการตรวจสุขภาพประจำปีถึงสำคัญมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
อยากให้คุณหมออธิบายถึงการตรวจสุขภาพประจำปีนิดนึง เพราะหนูเชื่อว่าหลายคนเนี่ยยังรู้สึกว่ายังไม่จำเป็นสำหรับฉันอะไรอย่างนี้
การตรวจสุขภาพประจำปีนะครับความสำคัญของมันคือเพื่อให้เราตรวจพบโรคหรือความผิดปกติตั้งแต่แรกเริ่มนะครับความผิดปกติบางอย่างเนี่ยเราแค่ปรับวิถีชีวิตประจำวันนะครับก็หายนะครับแล้วก็ไม่กลายเป็นโรค บางอย่างเนี่ยเป็นโรคตั้งแต่ระยะแรกเริ่มเราก็สามารถรักษาได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำให้ผลการรักษาดีนะครับดังนั้นในการตรวจสุขภาพของเราประจำปีที่เราแนะนำเนี่ยพูดอยู่แล้วว่าประจำปีก็แสดงว่าปีละครั้งนะครับร่วมกับการตรวจคัดกรองมะเร็งนะครับตามข้อบ่งชี้และกลุ่มอายุอันนี้ก็จะทำให้เรามีอายุขัยที่ยืนยาวเจอโรคทุกอย่างตั้งแต่ระยะแรกเริ่มแล้วก็จัดการมันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเป็นมะเร็งก็สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับก็ขอเน้นย้ำอีกทีเนาะอย่างที่เราพูดกันไปหลายรอบแล้วว่าเป็นมะเร็งก็หายขาดได้ถ้าเราเจอมันตั้งแต่ระยะแรกเริ่มแล้วก็ขึ้นอยู่กับชนิดด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญนะครับอันที่เป็นความเข้าใจผิดและเป็นปัญหาบ่อยก็คือว่าคนที่มีโรคประจำตัวโรค2โรคอยู่แล้วแล้วต้องไปโรงพยาบาลประจำนะครับเขาจะมีความเข้าใจว่าเขาไปโรงพยาบาลอยู่แล้วตามการนัดติดตามของคุณหมอ
แบบคุณหมอนัดไปทุก 3 เดือนไปทุกเดือนเลยบางคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นหรือเปล่าเพราะเจอหมอตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ใช่แต่ความจริงแล้วเนี่ยการที่เราตรวจโรคนะครับทุก3-6เดือนนะครับตามที่คุณหมอนัดเนี่ยคุณหมอเขาก็จะตรวจรักษาตัวโรคที่เป็นอยู่แล้วหรือโรคกลุ่มที่เกี่ยวข้องอันเนี้ยให้ในครั้งที่ไปแต่มันอาจจะไม่ครอบคลุมการตรวจสุขภาพประจำปีผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าเราไปตรวจติดตามเบาหวานเราอาจจะไม่ได้ไปเอ็กซเรย์ปอดหรืออัลตราซาวด์ช่องท้องใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการไปพบหมอเพื่อตรวจโรคไม่สามารถทดแทนการตรวจสุขภาพประจำปีได้อันนี้ขอเน้นย้ำนะครับน้องแป้งเคยตรวจสุขภาพประจำปีประจำไหมครับ
ยอมรับตรงๆว่ายังไม่เคยตรวจใช่
ยังไม่เคยเนาะอาจจะต้องเริ่ม
อาจจะต้องเนี่ยหลังจากจบ
นะครับ
EP เนี่ยต้องนัดคิวแล้ว
EP นี้ นะครับทีนี้ตรวจสุขภาพประจำปีเคยพาคุณพ่อคุณแม่ไปตรวจไหมครับ
เคยค่ะแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตรวจทุกปีค่ะ
อืม หลักๆเราก็จะมีการเจาะเลือด
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรวจปัสสาวะ เก็บอุจจาระตรวจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอัลตราซาวด์นะครับ เอ็กซเรย์ปอด คลื่นไฟฟ้าหัวใจ และถ้ามีข้อบ่งชี้ เช่น หมดประจำเดือนแล้ว หรืออายุมากก็จะมีมวลกระดูกด้วย ดังนั้นหลักๆเราก็จะมี 7 อย่าง เป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปีพื้นฐาน เจาะเลือดเราดูอะไรบ้างนะครับ เราก็จะดูเม็ดเลือดนะครับ คัดกรองเม็ดเลือดว่าปกติไหม มีเลือดจางไหมนะครับ เลือดข้นไหม เม็ดเลือดต่ำหรือเปล่า ซึ่งมี 3 ชนิดนะครับ ตรวจตับ ตรวจไตนะครับ ไขมันเบาหวานใช่ไหมครับ สารเกาต์อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือจากการเจาะเลือดนะครับ อันที่2ก็คือตรวจปัสสาวะคัดกรอง ตรวจอุจจาระนะครับ แล้วก็ อัลตราซาวด์เราก็จะแนะนำอัลตราซาวด์ทั้งช่องท้องเลยนะครับ ช่องท้องของเราถ้าใช้สะดือเป็นตัวตัดเนี่ย เราก็จะแบ่งเป็นช่วงบนเหนือสะดือ
ค่ะ
กับช่วงล่างต่ำกว่าสะดือ เราก็แนะนำว่าให้อัลตราซาวด์ช่องท้องเลย
ก็คือทั้งหมด
คือทั้งบนล่างนะครับ บนก็จะเห็นตับ เห็นม้ามนะครับ เห็นไตนะครับ ด้านล่างก็จะเห็นอุ้งเชิงกรานใช่ไหมครับ ในผู้หญิงเนี่ยก็ต้องดูมดลูกรังไข่ ในผู้ชายก็ดูต่อมลูกหมากได้ด้วยนะครับ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะนะครับ ดังนั้นก็คืออัลตราซาวด์ปีละครั้งเป็นการคัดกรอง รวมทั้งเอ็กซเรย์ปอด เอ็กซเรย์ปอดข้อดีก็คือจะเห็นขนาดของหัวใจนะครับ เห็นเนื้อปอดว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าจะได้รีบจัดการนะครับ นอกจากนั้นคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็เป็นการคัดกรองตามโปรแกรมมาตรฐาน รวมทั้งมวลกระดูกนะครับ ถ้าประจำเดือนหมดแล้วในผู้หญิง หรือว่าอายุเกิน หรือมีความเสี่ยงของมวลกระดูกบางนะครับ ก็จะมี 7 อย่าง ดังนั้นน้องแป้งจะเห็นว่าการตรวจสุขภาพประจำปีนี้เราเน้น ตรวจก่อนมีอาการนะครับมีอาการเราก็ตรวจรักษาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ายังไม่มีอาการเราก็ตรวจเพื่อคัดกรองนะครับ
ถ้าเกิดว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดปกติอะไรในร่างกายแต่มันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำทุกปีถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ดังนั้นมันเหมือนกับว่าเราอยากให้ยังแข็งแรงแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีอาการนะถูกแล้ว ไม่มีอาการยิ่งต้องตรวจ ตรวจเพื่อยืนยันว่ายังดีและไม่เจออะไรแปลกปลอมที่ต้องรีบจัดการ จะได้แข็งแรงและไม่มีอาการแบบนี้ยาวๆ
อืมเพราะว่าเหมือนคุณหมอช่วยยกตัวอย่างบางโรคที่เราอาจจะแบบไม่มีอาการหรือว่าเคสตัวอย่างที่คุณหมอเคยเจอเนี่ยแบบไม่ได้มีอาการอะไรแล้วมาตรวจสุขภาพประจำปีแต่ พบเจอโรคอะไรที่มันแอบซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้ตัว
ผมยกตัวอย่างเอายังไม่เอากลุ่มมะเร็งนะครับเอาโรคทั่วไปเช่นเบาหวาน
ได้ค่ะ อืม
เบาหวานเนี่ยบางคนก็ยังไม่มีอาการ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเจอมันตั้งแต่เบาหวานช่วงแรกๆ ปรับวิถีชีวิตประจำวันนะครับ รับประทานอาหารนะครับ ออกกำลัง กายเบาหวานหายได้นะครับเบาหวานแม้จะเป็นโรคจากความเสื่อมก็จริงนะครับแต่ถ้าเราเจอมันตั้งแต่ตอนแรกและมีการปรับวิถีชีวิตประจำวันที่เหมาะสม เราอาจจะไม่จำเป็นต้องกินยาเลย
ค่ะซึ่งเราสามารถเจอได้จากการตรวจสุขภาพประจำปีนี่แหละ
นะครับ ใช่ครับแล้วพอเราเจอมันช้าเจอมันตอนที่ร่างกายเสื่อมไปละ เสื่อมไปเยอะนะครับแล้วมาปรับวิถีชีวิตประจำวันตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ทันก็จะต้องมากินยาแล้วก็เพิ่มยาขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่จบนะครับ
ค่ะ
หรือโรคไต เรารู้ว่าโรคไตเสื่อมเนี่ยมี5ระยะและระยะ5เนี่ยจำเป็นจะต้องไปฟอกเลือดล้างไต ถ้าเราเจอมันตั้งแต่ตอนแรกเช่นไตเริ่มเสื่อมเราจะเริ่มกลับมาดูแล้วว่าเรามีอะไรบ้างที่เราทำอยู่แล้วทำให้ไตเสื่อมน้ำดื่มพอไหมอาหารเค็มลดหรือยัง ยาแก้ปวดที่ไม่จำเป็นหยุดหรือยัง มีอาหารเสริมสมุนไพรบางอย่างที่มีผลกับไตไหมพอเราเจอไตเริ่มเสื่อมตั้งแต่ระยะแรก หรือแค่เริ่มพอเราจัดการสิ่งเหล่านี้หายกลับมาเป็นปกติ พอเรารอเจอระยะ4อันนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ทำได้แค่รอฟอกเลือดล้างไตหรือบางคนเนี่ยล่าสุดนะครับผมเจอเคสหนึ่งมาด้วยเหนื่อย เจอน้ำท่วมปอดละตรวจและค่าไตเนี่ยขึ้นไปสูงลิ่วคือเป็นไตวายระยะสุดท้ายละสิ่งที่ทำได้แค่ดึงน้ำออกจากปอดแล้วก็ฟอกเลือดล้างไตระยะยาวดังนั้นเราก็เลยแนะนำว่าควรจะต้องมีการ คัดกรองสุขภาพประจำปีทุกปีนะครับ
ไม่ต้องรอให้มีอาการแบบถ้าเรารู้ตัวว่าเป็นสาวกทานเค็มส้มตำใดๆ
ไม่ต้องรอเลย อะไรอย่างนี้นะครับปลาร้าน้ำดำนะครับแล้วก็เข้มข้นจัดนะครับเราเรียกว่าดิบๆนะครับ
ไปตรวจ อื ม ไปตรวจค่ะต้องตรวจทุกปีโอเค
ควรจะต้องตรวจแล้วในโปรแกรมอย่างที่กล่าวไปเรามีการตรวจอุจจาระด้วยถ้าเราเจอพยาธิบางชนิดนะครับเรามีการให้ยาถ่ายพยาธิที่จะป้องกันโรค สมมุติว่าเราเจอพยาธิชนิดพยาธิใบไม้ตับ เรารู้ว่าพยาธิใบไม้ตับเนี่ยเป็นความเสี่ยงของมะเร็งท่อน้ำดี นะครับ
ซึ่งมันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
พยาธิใบไม้ตับเนี่ยมาจากไหนนะครับมันจะมาจากการกินอาหารดิบโดยเฉพาะกลุ่มปลานะครับแล้วก็หอยนะครับหอยเชอรี่ดิบนะครับปลานะครับพวกนี้ตะกรวดอย่างนี้นะครับสิ่งเหล่านี้เราต้องระวังถ้าเราตรวจเจอนะครับเรากินยาถ่ายพยาธิแล้วก็ปรับพฤติกรรมก็จะทำให้เป็นการป้องกันโรคและป้องกันมะเร็งไปในตัวนะครับหรือตรวจปัสสาวะสมมุติเราตรวจปัสสาวะนะครับแล้วเราเจอว่าปัสสาวะของเรามันเข้มไปมันก็จะบอกเราว่าเรากินน้ำไม่พอเราก็ป้องกันปรับได้ทันอย่างเงี้ยครับหรือว่าตรวจปัสสาวะเราอาจจะเจอว่าในปัสสาวะของเราเนี่ยมันข้นหรือมันมีการอักเสบติดเชื้อเราก็อาจจะต้องแนะนำนอกจากเรื่องการดื่มน้ำก็คืองดกั้นปัสสาวะโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะผู้หญิงจะมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ง่ายเราก็จะไม่แนะนำว่าให้กั้นปัสสาวะ เป็นต้น ดังนั้นจะเห็นว่าการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย7อย่างเนี้ยราคาก็ไม่แพงนะครับ
เป็นต้นค่ะ
ก็อยู่ในประมาณหลักพัน สองพัน
อื
ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาล
ม
อยู่ในโรงพยาบาลเอกชนก็จะได้ความสะดวก
ค่ะ
แต่ราคาก็จะสูงขึ้นหน่อย ในโรงพยาบาลรัฐบาลคิวก็จะยาวรอนานหน่อย แต่ราคาก็จะถูกลง แต่ตรวจที่ไหนไม่เกี่ยงเลย เอาตามความสะดวกของเราได้เลยนะครับ ขอแค่ตรวจปีละครั้ง แล้วก็ครบถ้วน
ซึ่ง7อย่างนี้ก็ครอบคลุมทั้งหมดทุกอย่างแล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบเสริมอะไรในทุกทุกปีเนี่ยแค่นี้จบ
ใช่ครับ ทีนี้มีคนถามผมนะครับว่า เอ๊ะ แล้วมะเร็งเม็ดเลือดล่ะ เราคัดกรองยังไง เนื่องจากโปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย มีการตรวจความสมบูรณ์เม็ดเลือดอยู่แล้ว ซึ่งก็จะตรวจได้ทั้งเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือดครบทั้ง3ชนิด ก็เป็นการคัดกรองมะเร็งของเม็ดเลือดเบื้องต้น และอีกอันนึงคือเรามีการตรวจค่าตับนะครับ ซึ่งควรจะครอบคลุมค่ากลอบูลิน ซึ่งเป็นโปรตีนหนึ่งของร่างกาย ถ้าโปรตีนกลอบูลินสูงผิดปกติ ก็เป็นหนึ่งในตัวบอกว่าต้องสงสัยมะเร็งเม็ดเลือด นะครับ ดังนั้นก็คือเหมือนครอบคลุมอยู่แล้วในโปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปี
เอาง่ายๆก็คือถ้าเราตรวจสุขภาพประจำปีครบทุกปีอยู่แล้วเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเราโอเคแน่นอน
ใช่ครับ ก็คือเหมือนมีการคัดกรองมะเร็งเม็ดเลือดไปในตัว หรือมะเร็งบางอย่างในช่องท้อง เพราะเรามีอัลตราซาวด์กับเอ็กซเรย์ปอดร่วมด้วยอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่มันต้องมาทำเพิ่มเติมในโปรแกรมคัดกรองมะเร็ง ที่เพิ่มขึ้นมาจากโปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย ก็จะเป็นพวกหัตถการ เช่นกระเพาะลำไส้ก็ส่องกล้องใช่ไหมครับ ตรวจภายในเพิ่มเติมนะครับ อย่างเงี้ย เป็นต้น หรือว่าอัลตราซาวด์แมมโมแกรมของเต้านมเพิ่มเติม แล้วก็เจาะเลือดบางอย่าง แต่ที่บอกว่าบางอย่าง เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกอย่าง อย่างที่เราเคยมีคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจสารบ่งชี้มะเร็งไปแล้วนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง และใช้ได้อย่างถูกต้องมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
แล้วก็ป้องกันการเข้าใจผิดเนาะ ก็สามารถตรวจดูทบทวนในคลิปนั้นได้ แล้วก็เราขอเน้นย้ำว่าที่ผมพูดในวันนี้ในการคัดกรองมะเร็ง ผมพูดแค่ค่า PSA สำหรับเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็ค่า AFP สำหรับมะเร็งตับในคนที่มีความเสี่ยง ไม่ได้แนะนำสำหรับคนทุกคน
ค่ะแล้วก็มันมีเทคโนโลยีอะไรที่แบบใหม่ๆที่สามารถตรวจมะเร็งอะไรอย่างนี้ไหมคะที่ณปัจจุบันที่คนนิยมไปตรวจกัน
อ๋อ อีกอันนึงที่อันนี้อาจจะต้องเอามาเล่าเป็นความเข้าใจก็คือเรื่อง PET scan คือเดิมเรามี CT สแกนใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว CT เนี่ยมันจะ หาว่ามีก้อนหรือจุดผิดปกติหรือเปล่า แต่เราไม่รู้ว่าจุดนั้นเนี่ยมันมีการทำงานที่ผิดปกติจริงไหม อีกหนึ่งนวัตกรรมซึ่ง มาในยุคนี้ก็คือ PET scan PET scan เนี่ยเราทำโดยการที่เราเอาน้ำตาล ไปจับกับสารเรืองแสงทำเป็นโมเลกุล แล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกาย พอเราฉีดเข้าไปในหลอดเลือด ทุกจุดที่มีการกินน้ำตาลก็จะอมสาร นี้ไว้ และพอเราถ่ายภาพมันก็จะเรืองแสง วิธีการทำ PET scan เนี่ยมันเลยมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ได้เห็นแค่จุดอย่างเดียวเหมือน CT หรือ MRI เรารู้ได้ว่าจุดนั้นเนี่ยมันมีการกินน้ำตาลหรือเปล่า ถ้ามันมีกินน้ำตาลผิดปกติ เราก็จะเทียบกับสมอง เทียบกับตับ ถ้ากินน้ำตาลมากผิดปกติจุดสีแดงจ้านะครับ ก็จะต้องเป็นจุดต้องสงสัยนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยตรวจพบได้เร็วขึ้น และบอกได้ด้วยว่าจุดนี้ผิดปกติจริง แต่ข้อควรระวังมี2อย่าง ข้อควรระวังอย่างแรกก็คือว่าจุดที่แดงนะครับ หรือกินน้ำตาลมาก ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมะเร็ง
อันนี้หนูกำลังจะถามพอดีเลยว่าแบบถ้าเกิดเจอแล้วจุดแดงมากก็อาจจะตกใจว่าเอ้ยเราเป็นมะเร็งหรือเปล่า
เป็น ก็คือเป็นผลบวกลวงก็ได้จากการอักเสบติดเชื้อนะครับ ดังนั้นจุดแดงไม่ได้แปลว่าจำเป็นต้องเป็นมะเร็งเสมอไป อันที่2ถ้าเกิดว่า PET scan ลบก็ไม่ได้บอกว่าไม่เป็น เพราะว่ามีมะเร็งหลายชนิด โดยเฉพาะมะเร็งที่แบ่งตัวช้า หรือไม่กินน้ำตาลมากนะครับ เช่นมะเร็งในกลุ่มเนื้อเยื่อซาโคมานะครับ หรือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดแบ่งตัวช้า ก็จะไม่บวกด้วยผล PET scan ดังนั้นด้วยการที่มันมีข้อจำกัดทั้งผลบวกลวง และผลลบลวง ลบลวงก็คือลบแต่ก็อาจจะยังเป็น เราก็ยังไม่ใช้เป็นมาตรฐานในการคัดกรองมะเร็ง เรายังใช้ตามมาตรฐานเดิมที่เล่าให้น้องแป้งฟังไปนะครับ แต่คนที่สงสัยหรือวินิจฉัยแล้วว่าเป็น สามารถใช้มันเพื่อช่วยกำหนดระยะ เช่นมะเร็งปอด มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับ PET scan มีบทบาทอย่างมากในการตรวจกำหนดระยะ และติดตามการรักษาว่าหายหรือยัง หรือตอบสนองต่อยาดีไหมนะครับ ก็หวังว่าจะชัดเจนกับประเด็นเรื่อง PET scan
ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับชมใน EP ก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน การนอน การออกกำลังกาย การขับถ่าย สุขภาพจิต การส่งเสริมสุขภาพ และการตรวจสุขภาพและการคัดกรองใน EP นี้ สามารถไปย้อนดูได้ในช่องของเราค่ะ และต่อจากนี้ค่ะ ใครมีข้อสงสัย มีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ที่ด้านใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทางแอดมินเนี่ยหยิบขึ้นมาและให้คุณหมอเนี่ยเอามาพูดและแนะนำกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ